ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เพชรมีบ้านเพชรอะ <laughs> กลับมาอีกทีไอ้เพชรมีบ้านเพชรอะ
เนี่ย เนี่ยถ้าเล่นเนี่ยอัน139 บาทจะเล่นได้แค่ประมาณ3 คนนะแต่ถ้าเรา279เล่นได้10 คน แถมเล่นมอดเยอะเลยนะ
มันไม่มีราคามันไม่มีราคา 100แล้วเล่นกันห้าคนเหรอวะ
เรื่อยๆที่ลงในแค่เอฟเฟกต์เหรอ
เนี่ยเราสามารถเราใช้เล่นมอดจากไอ้ Marketplace ด้วยแหละ
แค่เอฟเฟกต์แบบ smooth ขึ้นนะ
แต่แค่นั้น แล้วได้มีเหลี่ยมไปหาเปิดเซิร์ฟเองดีไหมล่ะไม่ต้องหรอก
เอ้ยโลมึงบอกว่ามันมีให้ใช้ฟรีใช่ไหมแต่ว่าต้องเป็นไอ้
ถ้า สมัครต้องสมัครคนถ้าเป็นอีเมลใหม่อ่ะเออมันได้ฟรีอยู่ละ แต่แบบไม่
แล้วมึงเปิดไปแค่รอบเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
ฟรีเย่แล้วอีกรหัสหนึ่งอ่ะของไอ้แบงก์
ถ้าจะเล่นไหมไม่เราจะเล่นไมน์คราฟกันจริงจังใช่ไหมคราวนี้
ไหนแล้ว ใช่
จริงจังอ่ะจริงจังจริงๆเหรอ
มันไม่มีแล้วเพื่อนมันไม่มีแล้ว
ถ้าจะจริงจังจริงๆแล้วกลับไม่ยอมแพ้ก็จะเอาตัวก็ซื้อก็ได้แล้วแต่จะต้องออกตังค์กันนั่นแหละแล้วแต่
ไม่มีตังค์
ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์อะ
ไอ้บิ๊กไม่ออกกันไหนพอตกอะ
ทำกัน ออกทำไม
เพราะพี่คงไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้ซ้ำอ่ะ เพราะมันคงจะเบื่อเร็วมากเพราะว่าเล่นแต่บอลไงไอ้บิ๊กอ่ะ
ใคร
ลองเพชรกูกลับมามีบ้านเพชรนะ
ก็หาลงมัดอาวุธเพิ่มไง ก็ลงมัดแค่แบบอาวุธแบบศักยภาพอะไม่ใช่อาวุธแบบพวกปืนอะ
อืม อืม
เหมือนครั้งก่อนอะ
อันนี้คืออาจจะเล่น Minecraft ปกติไง
ก็ เออกลับมาอีกทีบ้านกูเต็มไปด้วยเพชรไอ้เหี้ยเพชรกับทองไอ้เหี้ย
<laughs> บ้านไปอยู่ในอนาคตนะเว้ยไม่ไกล
วิกถ้ามึงตั้งเราเจอวันนี้มึงอาจจะความฝันในบ้านของบ้านที่มึงอาจจะเป็นจริงก็ได้
เออ
แต่ไม่มีตังค์
เออ
มีตังค์เหมือนกันไอ้เหี้ย
เราซื้อธรรมดาเนี่ยเล่นไปธรรมดาให้มึงเปิด
กูมี 600 อ่ะ เออกูมี600อ่ะเดี๋ยวค่อย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเสียตังค์หรอกเปิดอย่างนั้นน่ะดีแล้ว
เออเออเออ
เอาเปิดเปิดเปิดไป
เออเปิดไม่งั้นเหรอ
แต่ตอนที่แบบคือแบบมึงลองเล่นดูก่อนนะสักแบบ2-3
ก่อนก็ได้
วันนะถ้าแบบมันต้องการจริงๆค่อยซื้อไม่ใช่แบบตัดสินใจซื้อเลยอ่ะ
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
ไม่เป็น
เรียมเลย
โลโลเหมือนรอบละไหนอ่ะแบบซื้อมาปุ๊บไอ้เหี้ยเล่นกันอยู่2-3 วันแล้วก็เลิกเล่นอะไอ้เหี้ย
โคตรท้ออ่ะ
เออมันใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วยมันใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนี่ยเดือนเนี้ย
มามามาใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยน่ะเออเออมามามาเข้าเข้าเข้า
พอ
สร้างอะไร
อันนี้คือ
เปิดเทอมไอ้เหี้ยกูหายตัวไอ้เหี้ยพอถึงกลางเทอมกูหายตัวเลยอะ
ผมตัดไม้แล้วครับ ผมมีไม้แล้วครับ
ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ
ผมกำลังเข้าครับ
ทำไมเข้าไปได้วะ
เข้าไม่ได้
ในคอมใช่ไหม
ใช่
ในคอมมันบอกว่าล้มเหลวและการผลิตการติดตั้งอ่ะ
ใช่
ลองกดเข้าใหม่ดิ
เอ้าแต่ว่าไม่ล่มตอนที่เรากำลังจะเล่นพอดีเลยนะ
อะไร
อย่านะ
จะไปแบก กูคิดว่ามันอาจจะล่มตอนที่เรากำลังจะเล่นพอดีก็ได้นะเว้ย
เออ เออ
อะไรเหรอ
เข้าไม่ได้
อ๋อออกให้มันออกแม่งปิดแม่งปิดแม่งปิดแล้วออกใหม่มันให้มันบังคับให้เราอัปเดตเว้ย
แต่
อัปเดตโอ้
อ๋อ โอ้ยมีป่าไปโอมใหม่ด้วยไปโอมเทาอ่ะอยู่ใกล้บ้านเลยใกล้จุดเกิดเลยมาถึง
อ๋อ มันมีผีไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ไบโอมนั่นแหละใหม่ใหม่ใหม่
ใช่
มันมีแม่ตานีด้วยไม่แม่ตานีด้วย
อย่าหันหลังให้มันนะเดี๋ยวมันจะเอาตูดมึง
ก็
ใช่
อยากรู้วิธีแก้ทางต่อแล้วไหมล่ะ
หันตูดให้มันดิ
ไม่ลองมองบนพื้นเดี๋ยวมองบนพื้นอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะไปไม่ได้เข้าไกลไม่ได้
ทำได้อะ